สวัสดีครับ เราอยู่ที่ร้านเติร์ก แม็กซิ่ง บางปะอินนะครับ วันนี้ต้อนรับลูกค้านะครับจากบริษัท เมกเทค Manufacturing ประเทศไทยจำกัดนะครับในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน นะครับซึ่งลูกค้าวันนี้นำรถคู่ใจเป็น Mitsubishi Attrage นะครับมาใช้บริการที่ร้านเติร์ก แม็กซิ่ง บางปะอินนะครับด้วยล้อ ขอบ สิบห้า นะครับเป็นล้อมือสอง YACHIYODA ขอบ สิบห้า นะครับ ล้อมือสองแต่ว่าสภาพใหม่นะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยตัวนี้นะครับเป็นก้านสีดำนะครับคลิปข้างในแดงแล้วก็หน้าเงา อ่าครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ ประกบกับยางใหม่นะครับเป็นยาง Landsail อาร์ เอส ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ สเปคยาง หนึ่งเก้าห้า ทับห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับชุดนี้สวยๆเลยนะครับใส่ครับ รถแล้วสวยมากนะครับเข้ารูปเข้าทรงพอดีนะครับพร้อมกับเซ็ต น็อตแต่งหนึ่งชุดฝาครอบเบรกแล้วก็ปลอกกันสั่นพร้อมเลยนะครับสำหรับลูกค้า ที่มาใช้บริการร้านเติร์ก แม็กซิ่ง ของเราด้วยราคาเต็มนะครับเดี๋ยวจัดของแถมให้เลย อ่าก็ขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับแล้วอย่างไรแล้วเดี๋ยว ฝากแฟนเพจ Facebook นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากบอก เพื่อนๆที่ต้องการหรือว่ามองหาไม่ว่าจะเป็นล้อเป็นยางนะครับมือหนึ่งมือสองอย่างไรแล้ว เข้ามาทักในเพจแล้วก็ สอบถามรายละเอียดได้นะครับสนใจอย่างไรแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามีแอดมินตอบ แล้วก็ให้คำแนะนำนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจัดภาพนิ่งให้ครับ